สวัสดีครับ มาใหม่อีกแล้วครับผม วันนี้ได้ของใหม่มา มันก็คือนี่ Pepsi Max Max เลย แต่ที่มันแตกต่างก็คือนี่เลยครับแต่แน่นแมปนี่ใครแวะ blackpink ครับ blackpink ถ้าสาวก blackpink นี่แนะนำเลยครับ เก็บสะสมไว้นะมีรูปนักร้องวง blackpink ด้วย อันนี้เขาชื่ออะไรเนี่ย jisoo จีโซอะไร ผมก็ไม่รู้จักนะ รู้แต่ว่าเขาดัง อันนี้เป็นน่าจะเป็นอะไร Pepsi Max Blackpink Edition นี่คงจะมีตอนนี้มีรูปนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเหลืออีก 3 คนต้องมีแน่นอนแหมใครสนใจนี่แบบไล่เก็บไปเลยครับ เป็น Pepsi Max Taste Zero Sugar สูตรไม่มีน้ำตาลกระป๋องนี้ก็ไล่เฉดข้างล่างก็สีดำ ปกติโลโก้เป๊ปซี่มันจะเป็นสีอะไร น้ำเงินขาวแดงอะไรพวกนี้แม่ อันนี้เขาเล่นแบบนี้เลยข้างหลังนี่ก็เป็นตัวหนังสือ blackpink กับหัวกับหางสีชมพู ข้างล่างนี่ไล่เฉดเอา มันคงไม่แตกต่างจากเป๊ปซี่ซีโร่ทั่วไปนะ แต่แค่ว่าเปลี่ยนลายกระป๋องมาแค่นั้นแหละ นี่มีลายเซ็นด้วยเซตนี้ผมก็ว่าน่าจะเก็บไปครบเหมือนกันชเวฟเดี๋ยวทิชชู่ไปไหน เดี๋ยวก็เช็ดกัน ต้องอ่านไหนๆก็ทำรีวิวหน่อย ก็ Pepsi Max ก็ส่วนผสมก็พวกนี้มีความสารให้ความหวานแทนน้ำตาล อะไรอะซีซัลเฟมโพแทสเซียมซูคราโรสอะไรพวกนี้ครับ คงปกติเหมือนทั่วไป มันแต่ที่สำคัญน้ำอัดลมมีคาเฟอีนนะครับ โอเค วันนี้ลากันแค่นี้ครับ ไปได้เลยซื้อที่เซเว่นราคา 13 บาท นี่ตั้งเป็นแผง โอเค วันนี้แค่นี้ สวัสดีครับผม